ตลอด เก้าสิบ ปี เราประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่ที่โดดเด่นที่สุดคือการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเพื่ออนาคต จากจุดเริ่มต้น นิวทริไลท์ได้นำวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมมาใช้ สร้างผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่ขับเคลื่อนด้วยพลังพืช เรามองหาทุกโอกาส เปิดรับแนวคิดใหม่ เพื่อวิธีที่ดีกว่า เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของผู้คนทั่วโลก เริ่มที่คาวเรนบอกและแนวคิดเปลี่ยนโลก กลายเป็นสิทธิบัตรด้านโภชนาการกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ฉบับ โดยวิศวกรและผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมกว่า แปดร้อย คน ความมุ่งมั่นในการวิจัยฟาร์มออร์แกนิกกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ เราแสวงหาแนวคิดใหม่อยู่เสมอ เช่น การคัดเลือกส่วนที่ดีที่สุดของพืชมาสกัดไฟโตนิวเทรียนให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อดูแลสุขภาพแบบองค์รวม เราศึกษาและจัดการสารอาหารจากพืชที่ดีที่สุด ศึกษาผลลัพธ์เพื่อการมีอายุยืนอย่างมีสุขภาพดี ควบคุมน้ำหนัก ดูแลผิวพรรณ และดูแลสมดุลไมโครไบโอมในลำไส้ ทั้งหมดเพื่อสุขภาพและสุขภาวะที่ดี ขณะที่ นิวทริไลท์ ฉลอง เก้าสิบ ปี เราสัญญาว่าจะก้าวต่อไปในการคิดค้นพัฒนานวัตกรรม เพื่อผลลัพธ์ที่ดีสำหรับผู้คนทั่วโลก นิวทริไลท์ จาก แอมเวย์
พ่อของผมเชื่อมั่นในแนวคิดที่จะช่วยให้ผู้คนมีโภชนาการที่ดีขึ้นมาโดยตลอด เขาศึกษาบทบาทของพืชต่อสุขภาพ ปัจจุบันเรารู้ดีว่าพืชหลายชนิดสำคัญมากต่อโภชนาการของเรา นั่นคือสิ่งที่พ่อพยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์จากพืช ซึ่งได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะผู้คนเริ่มตระหนักว่าวิธีที่ดีที่สุดที่จะได้สารอาหารที่ดีที่สุด คือการรับประทานอาหารที่วางใจได้ทุกวัน เราค้นหาส่วนผสมที่ดีที่สุดจากธรรมชาติ มีเพียงวิธีเดียวคือทำความเข้าใจในวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังธรรมชาติ คุณค่าของนิวทริไลท์คือ ความบริสุทธิ์ ปลอดภัย ได้ผลดี และการรับประกันกับลูกค้าว่าเราผลิตด้วยมาตรฐานที่เข้มงวดทุกครั้ง ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เมื่อซื้อครั้งแรก คุณจะซื้อครั้งที่สอง นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าของเราจะใช้ตลอดไป และทั้งหมดนี้มีเป้าหมายเพื่อการบรรลุศักยภาพสูงสุดของมนุษย์ นิวทริไลท์จากแอมเวย์
เก้าสิบ ปีที่ นิวทริไลท์ มุ่งมั่นสร้างสรรค์นวัตกรรม ความยั่งยืน และการทำฟาร์มออร์แกนิก เราไม่หยุดยั้งพัฒนากระบวนการทำฟาร์ม เพื่อสกัดสารอาหารที่ดีที่สุดจากธรรมชาติ สร้างโซลูชันเพื่อสุขภาพและสุขภาวะที่ดีให้แก่ผู้คนทั่วโลก เราไม่ใช้สารกำจัดศัตรูพืชและสารเคมีอันตรายใดๆ บนพื้นที่ฟาร์มออร์แกนิกที่ผ่านการรับรองกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ ฟาร์มของเราในบราซิลเป็นหนึ่งในผู้ผลิตอะเซโรลาเชอรี่รายใหญ่ที่สุด ซึ่งเป็นแหล่งวิตามินซีธรรมชาติที่ทรงพลัง เราใช้นวัตกรรมตรวจวัดอากาศและเซ็นเซอร์ในดิน เพื่อตอบสนองความต้องการของพืชโดยเฉพาะ ลดการใช้น้ำ และปกป้องทรัพยากรธรรมชาติ ในประเทศจีน เราจัดลำดับข้อมูลทางพันธุกรรมของดอกเก๊กฮวยสำเร็จเป็นครั้งแรก ซึ่งให้คุณประโยชน์มากมายในด้านความงามและโภชนาการ นิวทริไลท์ เป็นแบรนด์ด้านสุขภาพและสุขภาวะที่ดีแบรนด์แรก ที่ใช้วิธีกำจัดวัชพืชแบบใหม่ในฟาร์มด้วยเลเซอร์ที่แม่นยำ มีประสิทธิภาพและยั่งยืน ทุกนวัตกรรม ทุกการค้นพบ ทุกความก้าวหน้าที่พลิกโฉมอุตสาหกรรม ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ช่วยขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ด้านสุขภาพด้วยพลังพืชให้เป็นจริง นั่นคือพลังแห่ง เก้าสิบ ปี เรายังคงก้าวต่อไป สู่ฟาร์มออร์แกนิกที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น พัฒนาวิถีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เพื่อสุขภาพและสุขภาวะที่ดี ขณะที่เราฉลอง เก้าสิบ ปีแห่งความสำเร็จ เรายังมองไปอีก เก้าสิบ ปีข้างหน้า และปีต่อๆไป นิวทริไลท์ จาก แอมเวย์ เก้าสิบ ปีแล้ว นิวทริไลท์ ยังคงมุ่งมั่นทุ่มเทในการตรวจสอบย้อนกลับ เราตรวจสอบรายละเอียดที่ละเอียดที่สุด จากฟาร์ม ถึงห้องปฏิบัติการ สู่ผลิตภัณฑ์ ที่บริสุทธิ์ ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ สำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทุกชนิด เรายังตรวจสอบมากกว่าผลิตภัณฑ์ การตรวจสอบย้อนกลับ ช่วยตรวจสอบวิธีการ เพื่อตอกย้ำปณิธานความยั่งยืน ซึ่งเราให้ความสำคัญตลอดกระบวนการ จากเมล็ดพันธุ์ สู่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เราให้ความสำคัญกับความยั่งยืนในฟาร์ม ทั้งการอนุรักษ์น้ำ ลดของเสีย รักษาความหลากหลายทางชีวภาพ และดูแลคุณภาพดินอย่างใกล้ชิด ในการผลิต เราเดินหน้าใช้พลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ และทุกความพยายามเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากร การตรวจสอบย้อนกลับ กำหนดแนวทางพัฒนาสูตรและบรรจุภัณฑ์ มุ่งสู่การออกแบบเพื่อความยั่งยืน เรายึดมั่นคำสัญญาแน่วแน่ในการตรวจสอบย้อนกลับ แบ่งปันทุกสิ่งที่ดีด้วยความรับผิดชอบ นี่คือคำมั่นของเราต่อโลกและผู้คน มรดก เก้าสิบ ปี สู่อนาคต นิวทริไลท์ จาก แอมเวย์ การเติบโตคือเรื่องราวของชีวิต จากการสร้างพฤติกรรม สู่การสร้างอนาคตที่ดีกว่า เพียง ยี่สิบเอ็ด วัน เราสร้างพฤติกรรมใหม่ได้ กลายเป็นไลฟ์สไตล์ใน เก้าสิบ วัน สู่การเปลี่ยนแปลงเชิงบวก ลองนึกว่าคุณทำอะไรได้ใน เก้าสิบ วัน เก้าสิบ นาที หรือแม้แต่ เก้าสิบ วินาที ทุกขณะคือโอกาสในการดูแลสุขภาพ เปลี่ยนชีวิต และโลกรอบตัวคุณ สิ่งที่เลือกในวันนี้ คือพรุ่งนี้ของคุณ นิวทริไลท์ฉลองครบรอบ เก้าสิบ ปี ด้วยการกำหนดอนาคตผ่านพลังตัวเลข เก้าสิบ นิวทริไลท์เป็นแบรนด์วิตามิน และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายอันดับหนึ่งของโลก เราสำเร็จได้ด้วยความมุ่งมั่นพัฒนาด้านโภชนาการ ความยั่งยืน และนวัตกรรม การตัดสินใจไม่ว่าใหญ่หรือเล็ก คือวิสัยทัศน์ที่ช่วยให้ผู้คนมีชีวิตที่ดีกว่า สุขภาพดีขึ้น เช่นเดียวกัน ทางเลือกสุขภาพของคุณขณะนี้กำหนดเส้นทางสู่อนาคตที่สดใสกว่า ใน เก้าสิบ วัน คุณพูดได้เลยว่า ฉันเป็นคนตื่นเช้า หรือ ใช่ ฉันเป็นนักวิ่ง ใน เก้าสิบ นาที คุณเดินป่าระยะไกลได้ หรือเตรียมอาหารของสัปดาห์หน้า และใน เก้าสิบ วินาที คุณรับประทานวิตามินประจำวัน วางโทรศัพท์และนั่งสมาธิ หรือกระโดดตบ นั่นคือพลังของตัวเลข เก้าสิบ ทุกการตัดสินใจ ใหญ่ หรือเล็ก ขับเคลื่อนคุณไปข้างหน้า วิสัยทัศน์ของเรากำหนดไว้เพื่อ เก้าสิบ ปีข้างหน้า ด้วยผลิตภัณฑ์และโปรแกรมใหม่ เพื่อการมีสุขภาพสมบูรณ์สูงสุด วิสัยทัศน์ของคุณคืออะไร ไม่ว่าจะเป็นอะไร เราพร้อมขับเคลื่อนด้วยพลังพืช วิทยาศาสตร์ สุขภาพและสุขภาวะที่ดี เพื่อเติบโตไปกับคุณ นิวทริไลท์จากแอมเวย์